สวัสดีครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมารีวิวเจ้าตัว as nodt นะครับผมเป็นตัวละครจากอนิเมะเรื่องบลีชเทพมรณะนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากไปดูต่อนะคือพี่ดูไม่ถึงนะไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่ามันมาภาคไหนนะครับบลีชเนี่ยพี่ดูไม่ถึงนะครับพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปดูในช่วงตอนไหนโอเคป่ะแต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูนะเป็นร่างของ Shiny ด้วยนะทุกคนร่าง Shiny เนี่ยมันจะชื่อว่า The End นะครับผมแต่ว่าร่างปกติเนี่ยมันจะชื่อว่า The Fear นะครับผมนี่อันนี้คือร่างปกตินะที่เราสุ่มจากตู้วายเนาะวิธีหาร่าง Shiny นะทุกคนก็คือต้องรอไอตัวเนี้ยก็คือรอตัว The Fear นะครับเข้าตู้วายเนาะแล้วทุกคนก็ไปสุ่มนะครับมันก็จะมีโอกาสออกเป็นร่าง The End ก็คือร่าง Shiny นะสังเกตนะหน้ากากไม่เหมือนกันนะเห็นปะหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันนะพวกเอฟเฟกอะไรการโจมตีทุกอย่างมันเหมือนกันนะคุณสมบัติเหมือนกันนะทุกคนโอเคแล้วก็วันนี้นะผมนะต้องขอบคุณน้องวินนะครับนะให้รหัสยืมมารีวิวนะผมอีกเช่นเคยนะเป็นแอดมินของเราเองนะครับผมขอบคุณมากนะผมน้องวินให้รหัสยืมมารีวิวนะโอเคปะโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มรีวิวตั้งแต่ตัว5ดาวไปแล้วก็ EVO 6ดาวนะเดี๋ยวทุกคนมาดูกันก่อนว่าสิ่งที่ต้องใช้ในการ EVO เนี่ยสำหรับร่าง Shiny นะครับเป็นยังไงนะทุกคนสิ่งที่ใช้ในการ EVO ก็คือตามนี้เลยนะครับก็คือต้องมีตัวร่าง The Fear นะครับก็คือร่างธรรมดานะ4ตัวนะครับแล้วก็เป็นอันนี้นะหน้ากากของตัว Hollow นะเขาเรียกว่าอะไร เลโซนะครับเลโซนะครับ11 อันนะครับทุกคนแล้วก็ตัวพวกนี้นะกีกี้นะครับ3ตัวแบบนี้นะก็ไปลง raid ไปลง story หรือ Inner World ได้เลยนะโอเคปะแล้วก็ต้องอย่าลืมไปคิวนะครับทั้งหมด 4,500 คิวนะครับโอเคไหมทุกคนแล้วก็คุณสมบัติของตัวละครนะครับคุณสมบัติของตัวละครเนี่ยน้องทำเป็นเวล175เรียบร้อยนะ damage ตามนี้เลยนะครับตัวละครแอร์นะครับผมค่า cost 700นะครับ attack 10% category มี5ตัวนะโอเคปะโอเคทุกคนรายละเอียดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าตัว5ดาวเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะพี่รีวิวแค่เฉพาะร่าง Shiny อย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกันใน training mode เลยดีกว่านะทุกคนไปกันเลยนะครับเนาะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในโหมด training นะพี่ได้ทำการ spawn มอนออกมาเนี่ยเลือดที่ spawn ก็คือ100ล้านเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาวางเจ้า as nodt กันเลยนะผมนี่เนี่ยวางแอร์ก็ต้องวางบนนี้นะครับทุกคน นี่นะครับเมื่อวางลงไปแล้วเนี่ยรูปแบบเป็นแบบ circle นะครับแบบนี้นะครับทุกคนเป็น circle แบบนี้แต่ว่า ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับอันนี้เปิดเสียงเอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวมาดูกันก่อนดีว่าวางได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวขอลองวางดูสัก5ตัวแล้วกันทุกคนโอเคปะ ถ้าเกิดว่ามันวางได้5ตัวเนี่ยแปลว่ามันวางได้8ตัวนะโอเคป่ะทุกคน โอเคขายทิ้งไปขายทิ้งไปเอาแค่ตัวเดียวพอแล้วกันนะทุกคน แอนิเมชันเนี่ยมันเป็นถ้าพี่รู้สึกพี่ไปหาข้อมูลมานะครับมันเป็นเผ่าควินซี่นะไอตัวเนี้ยมันเป็นเผ่าควินซี่แต่รู้สึกว่าจะเป็นไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นตัวโกงน่าจะเป็นตัวโกงนะเพราะว่ามันจะมีฉากที่สู้กับลูเคียด้วยนะครับลองไปหาดูใน YouTube นะอะไรประมาณเนี้ย โอเคทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้อัพขั้นแรกเนี่ยใช้เงิน700นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวขั้นที่2กันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นที่3เลยดีกว่านะขั้นที่3เนี่ยเหมือนจะมีแอนิเมชันใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับใช้เงิน 3,500 นะครับ อันนี้คือขั้นที่เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับทุกคน เป็น full ด้วยนะครับเนี่ยเป็น full นะครับแต่ว่า damage เป็นแปลงร่างเหรอ แปลงร่างปะ หรือว่าแค่คำรามเฉยๆไม่ได้แปลงร่างทุกคนแค่แบบแต่มันไม่มีเสียงว่าเอฟเฟกสวยอยู่นะเอฟเฟกถือว่าสวยเลยนะทุกคน เอฟเฟกสวยเลยนะครับเนี่ยเอฟเฟกสวยเลยนะ damage น้อยมากนะโอเคอัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะไป6,000นะครับทุกคน แล้วก็ขั้นต่อไปเลยนะครับเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับผมขั้นที่5นะแอนิเมชันใหม่ เมื่ออัพมาถึงขั้นที่5นะครับรูปแบบกลับมาเป็น circle นะครับเอฟเฟกเปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว spawn มอสออกมาเพิ่มก่อน circle ใหญ่มากนะครับ circle ใหญ่มากแต่ damage เนี่ยมันไม่ได้แรงเพราะว่ามันเป็นแค่ตัว5ดาวทุกคนประมาณนี้นะครับนี่แต่วงโคตรใหญ่เลยระยะ100นะครับนี่แอนิเมชันเป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเคอัพขั้นต่อไปน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ damage 351,000นะครับใช้เงิน 13,000นะครับทุกคนโอเคปะ ประมาณนี้นะครับนี่วงเนี่ย100นะครับ8วิโจมตี damage เนี่ยอยู่ที่ 350,000นะครับทุกคน1ตัวใช้เงินอยู่ที่ 35,000มานะครับ35,000นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะ buff 250% ให้ดูแล้วกันนะเราไปเร็วๆกันหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตัว6ดาวกันด้วยไง โอเคปะ buff 250% นะครับทุกคน damage จะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกัน damage จะอยู่ที่1,230,000นะครับทุกคนประมาณนี้นะ แอนิเมชันสุดท้ายเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็สวยอยู่นะแต่ติดที่ว่าไม่มีเสียงนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะโอเคปะ อันนี้คือแอนิเมชันสุดท้าย นี่นะเป็นการปล่อยพลังเหมือนไม่แน่ใจว่าเป็นพลังอะไรเหมือนกันนะพี่ก็ไม่เคยดูนะพูดไม่ถูกนะครับแต่ว่าสังเกตที่หน้านะทุกคนดูที่โมเดลที่หน้านะมันเป็นหน้ากาก Hollow นะครับเหมือนอิจิโกะเลยอะเนี่ยที่ดูที่หน้ากากเห็นปะเนี่ยหน้ากาก Hollow เหมือนอิจิโกะเลยทุกคนประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไป EVO ขึ้น6ดาวกันดีกว่านะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอออกไป EVO ก่อนนะครับไป โอเคทุกคนออกมาแล้วนะครับมาเดี๋ยวมา EVO กันดีกว่านะครับก็อันดับแรกก็ถอดออกก่อนเลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า the นะครับผมนี่พิมพ์คำว่า the แบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวละครตัวนี้นะก็ EVO นะสิ่งที่ใช้ก็พี่พูดไปแล้วนะ EVO ไปแล้วเนี่ย damage มันเป็น 16,000เลยนะถือว่าเยอะนะครับแต่ว่า cooldown ก็นานนะ9วินะครับแต่ว่าใช้คอร์สถูกลงนะทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตน้องวินนะครับผม EVO เลยดีกว่านะไป แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเลยทุกคนเอาไปทำหน้าปกดีกว่าถ่ายรูปไปทำหน้าปกนะทุกคน ก็จะเป็นร่างเหมือนร่างอิจิโกะเลยว่ะทุกคนเหมือนอิจิโกะเลยอะ demon เหรอเนี่ยมันจะเป็น The End Demon นะครับตรงประมาณนี้นะทุกคน เฮ้ยเหมือนอิจิโกะเลยทุกคน เฮ้ยแล้วก็มี Blessing ด้วยครับทุกคน เฮ้ยพี่ไม่แน่ใจว่าร่างปกติมีปะวะอันนี้มันร่าง shiny นะทุกคนร่าง shiny มี Blessing ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้คือใส่ Blessing แล้วนะทุกคน นี่นะครับ Blessing เป็นประมาณนี้นะเฮ้ยเหมือนอิจิโกะ6ดาวเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสถานะใหม่นะทุกคนก็คือสถานะ Fear นะทุกคนนี่ Fear นะก็คือมันจะทำ damage แรงขึ้น 10% นะครับสำหรับตัวละครที่ติดสถานะ Fear นะครับทำให้เราตีแรงขึ้น 10% นะโอเคปะแล้วก็มี skill ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่า skill เนี้ยทำอะไรได้นะทุกคนโอเคปะแล้วก็เมื่อเรา EVO แล้วเนี่ยมันเป็นธาตุ Dark นะราคาคอธาตุ100 damage 16,000 9วิโจมตีระยะ 40 นะแล้วก็ Attack ขึ้นไหลเนี่ยถ้าเป็น leader เนี่ยมันจะ boost 15% นะครับแล้วก็ในส่วนของ boost เงินเนี่ยไม่มีนะทุกคนเดี๋ยวพี่ใส่ Blessing ไปด้วยเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวใส่ Blessing ไปด้วยเลยโอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปเจอกันในโหมด training นะครับไปดูกันว่าตัวที่เรา EVO แล้วเนี่ยจะเก่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไหลก่อนเดี๋ยวขึ้นไหลก่อน ขึ้นไหล่แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเป็นแสงสีแดงนะครับเดี๋ยวพี่ปิด blessing ก่อนถ้าปิด blessing นะครับแล้วก็ขึ้นไหล่มันจะเป็นเอ้ยเท่นะเว้ย เอาแบบนี้เท่กว่าใส่ blessing อีกเนาะพี่ว่าไม่ต้องใส่ blessing ละชอบแบบนี้มากกว่าว่ะทุกคนโอเคปะนี่นะครับประมาณนี้นะโอเคปะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน training เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในโหมด training นะครับพี่ spawn มอนออกมาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเลือดที่ spawn ก็คือ100ล้านนะครับแล้วก็พี่จะวางเจ้าตัวนี้นะครับ as nodt นะผมมันเป็นวางแอร์เหมือนเดิมนะทุกคนนี่นะครับก็แอนิเมชันเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะก็คือเป็นแสงสีม่วงเนี่ยนำมาเลยนะครับแต่ว่าเท่มากนะแอนิเมชันคือค่อนข้างเท่เลยนะทุกคนแอนิเมชันมันเท่แต่ว่ามันไม่มีเสียงว่ะพี่ก็เปิดเสียงแล้วนะเว้ยเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่มีเสียง เฮ้ยพี่ตั้งผิดนี่หว่าทุกคน มันมีเสียงอยู่นี่หว่าอ้าวชิบหายแล้วทำไมตรงนี้ไม่ขึ้น นี่ไงพี่เลือกตรงนี้ผิดพี่เลือกหูฟังผิดอันว่ะ แต่มันก็ไม่มีเสียงอยู่ดีนะเห็นปะ เนี่ยมันไม่มีเสียงเห็นปะเวลาพี่คลิกเนี่ยมันก็มีเสียงแต่ว่าแอนิเมชันไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วทุกคนก็จะเห็นว่านะครับนี่นะครับเมื่อเราวางลงไปแล้วนะครับทุกคนมันจะตีติด fear เลยนะเห็นปะตัวละครจะโดนตีติด fear นะครับไอ้พวกนี้ก็คือจะโดน damage แรงขึ้น 10% นะสัญลักษณ์ fear ก็คือน่าจะเป็นสีม่วงๆเนี่ยก็คือสถานะมาใหม่นะทุกคนสถานะมาใหม่นะก็คือจะโดนการโจมตีแรงขึ้น 10% ประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้อยู่ถาวรเห็นปะตัวนี้โดนแล้วก็หมดไปแล้วนะครับตัวนี้โดนก็หมดไปแล้วมันไม่ได้อยู่ถาวรนะโอเคปะมาอัพขั้นกันเลยนะครับแล้วก็มันเป็น full เลยนี่หว่าเฮ้ยวางไปปุ๊บเป็นตีทั้งวงครับตี full นะทุกคนมาอัพขั้นกันเลยดีกว่านะครับขั้นนี้ก็ยัง full อยู่นะครับทุกคนแล้วก็อัพขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2เนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับเปลี่ยนเป็น circle นะ circle ที่แบบโคตรใหญ่อะแล้วก็ระยะโจมตี60นะทุกคน6วิโจมตีนะ damage อยู่แค่ 82,000 เองนะครับตรงนี้ 82,000ถือว่าน้อยมากนะทุกคน โอเคป่ะแล้วก็อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่าเราจะอัพขั้นแอนิเมชันกันเลยนะทุกคนเนี่ยขั้นแอนิเมชันนะต่อไปขั้นที่4นะทุกคนขั้นที่4นะทุกคนเนี่ยขั้นที่4นะครับ damage จะอยู่ที่อุ้ยโอ้โห400,000นะครับทุกคน400,000 8วิโจมตีนะครับทุกคนระยะ90นะครับแล้วก็ตัว damage เนี่ยอยู่ที่400,000เอ้ยขั้นนี้เป็น full นะทุกคนเป็น full เนี่ยเป็น full เนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยขั้นนี้อาจจะไปลง ticket rate ก็ได้นะทุกคนนะขั้นนี้อาจจะลง ticket rate ไหวก็ได้นะทุกคนประมาณนี้โอเคปะ แล้วก็อัพขั้นต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนมาขั้นต่อไปนะครับขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายนะทุกคนขั้นที่6เนี่ยมันจะเขียนว่าเซนโบนนะครับทุกคน damage เนี่ยจะเป็น1,240,000นะ ใช้เงิน 30,000นะครับทุกคนประมาณนี้ในขั้นนี้นะครับมันจะมี skill เพิ่มเข้ามานะก็คือ skill เซนโบนนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่จะพูดก่อนว่า skill นี้ทำอะไรได้นะทุกคน skill นี้เมื่อเรากดใช้งานแล้วมันจะติดเลือดไหลเว้ยเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวพี่จะขออนุญาต control ตัวละครตัวนี้ก่อน control ตัวละครตัวนี้นะทุกคนแล้วก็พี่จะเสกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเสกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับการที่เรา control ตัวละครเนี่ยมันจะไม่โจมตีใช่ปะทุกคนจะเห็นตัวนี้ว่าเลือด100ล้านใช่ไหมครับแล้วพี่ก็จะกด skill เซนโบนไปเลยนะทุกคนปึ๊บนะครับแบบนี้นะครับเห็นปะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเลือด100ล้านจะเหลือเท่าไหร่นะทุกคนมาดูกันนะครับนี่นะมันจะติดเลือดไหลแบบนี้นะครับนี่คือ skill ใหม่นะครับ skill เซนโบนะครับซึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงนะเห็นปะทำ damage แค่ประมาณ22ล้านนะครับ damage ประมาณ22ล้านพี่ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่า buff แล้วเนี่ยมันจะแรงกว่านี้หรือเปล่านะโอ้แต่ว่ายังไม่ได้ลอง buff ไงทุกคน แล้วก็ตัวละครตัวนี้1ตัวใช้เงิน 60,000นะขั้นสุดท้ายตี full นะทุกคนก็คือตีทั้งวงระยะ90แล้วก็มันวางได้8ตัวด้วยนะครับตัวละครนี้วางได้8ตัวนะครับทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเราเริ่ม buff ที่ 300% ให้ดูแล้วกันนะ <coughs> buff 300%เนี่ย damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ 4.96 นะครับ 4.96 นะ8วิโจมตีระยะ 108 นะครับซึ่ง cooldown ตรงนี้นะครับมันน่าจะประมาณ 4-6 นาทีนะครับพี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวถ้าปรับเป็นคูณ3เนี่ยเห็นปะมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็มันเป็น global cooldown ด้วยนะก็คือพี่ไม่สามารถวางอีกตัวแล้วกดใช้งานไม่ได้นะทุกคนไม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะโอเคปะประมาณนี้นะครับ 4.96 เนาะเดี๋ยวพี่จดไว้ก่อนนะ 4.96 ถ้าเกิดว่า buff 250% จะเป็นเท่าไหร่นะทุกคน buff 250% เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่มาดูกัน buff 250% จะเป็น 4.34 นะครับนะระยะ 108 แล้วก็8วิโจมตีเหมือนเดิมนะ damage ก็หายไปประมาณเท่าไหร่ 500,000 ป่ะ damage หายประมาณ 500,000 ประมาณนี้ แต่มันวางได้8ตัวเลยนะ จริงๆตัวละครตัวนี้เอาไปเล่นไอ้นี่ได้เลยนะครับเขาเรียกว่าอะไรเอาไปเล่นตัว ticket raid โลกหนึ่งได้นะไปเล่น ticket raid โลกหนึ่งได้น่าจะ chill เลยนะตัวละครตัวนี้ โอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะขอบคุณน้องวินอีกครั้งหนึ่งนะผมนะขอบคุณน้องวินอีกครั้งหนึ่งให้ยืมรหัสมารีวิวนะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับทุกคน